ซุมน้อยๆเกิดมามันก็จะบ่ใหญ่จ้ะ เพื่อว่าสิให้ใหญ่ ให้ต้นน้อยมันใหญ่ต่อเนาะจ้ะเนาะ เวลาก็บ่รู้สิถ่าย ซุมน้อยๆเกิดมามันก็จะบ่ใหญ่จ้ะ ซุมนี้รุ่นน้อยพี่น้อง เก็บผักกาดพี่น้อง เก็บผักกาดไปกินกับป่นจ้ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้องเอ้ย จั่งบ่ได้ซื้อเพิ่น ปลูกง่ายจ้าผักกาดหิน ส่ำนี้ล่ะจ้า ซุมน้อยๆเกิดมามันก็จะบ่ใหญ่จ้ะ เก็บผักกาดพี่น้อง เก็บผักกาดไปกินกับป่นจ้ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไปนามาสวนจ้า เวลาก็บ่รู้สิถ่าย ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้องเอ้ย จั่งบ่ได้ซื้อเพิ่น ปลูกง่ายจ้าผักกาดหิน ปลูกไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วเด้อจ้ะเด้อ เวลาก็จะเก็บไปกินกับป่นกันมื้อ ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้องเอ้ย จั่งบ่ได้ซื้อเพิ่น ปลูกง่ายจ้าผักกาดหิน อิหยังเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายรั้วถ่ายสวนนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เก็บผักกาดพี่น้อง เก็บผักกาดไปกินกับป่นจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เก็บผักกาดพี่น้อง เก็บผักกาดไปกินกับป่นจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เราก็จะย้อนเอาแต่ต้นใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ กินกับป่นพี่น้อง ป่นปูป่นปลาน้อยพี่น้อง รุ่นน้อยๆนี่เราก็จะย้อนออกเด้อจ้ะเด้อ ส่ำนี้ล่ะจ้า นี่ก็จะเป็นรุ่นใหญ่แล้วเด้อจ้ะเด้อ เก็บรุ่นใหญ่นำก่อน อ่า เราก็จะย้อนเอาแต่ต้นใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ กินกับป่นพี่น้อง ป่นปูป่นปลา เก็บผักกาดพี่น้อง เก็บผักกาดไปกินกับป่นจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ซุมน้อยๆเกิดมามันก็จะบ่ใหญ่จ้า ต้นน้อยมันใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องย้อนออกนำ ถ้าเราบ่ย้อนน้อยพี่น้อง รุ่นน้อยๆนี่เราก็จะย้อนออกเด้อจ้ะเด้อ ต้นน้อยมันใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องย้อนออกนำ ถ้าเราบ่ย้อน ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้องเอ้ย จั่งบ่ได้ซื้อเพิ่น ปลูกง่ายจ้าผักกาดหิน ไปนามาสวนจ้า มาสวนแต่เช้าพี่น้อง เก็บผักกาดพี่น้อง เก็บผักกาดไปกินกับป่นจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เราก็จะย้อนเอาแต่ต้นใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ กินกับป่นพี่น้อง ป่นปูป่นปลา มาสวนแต่เช้าพี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วเด้อจ้ะเด้อ เวลาก็จะเก็บไปกินกับป่นกันมื้อนี้ มาสวนแต่เช้าพี่น้อง ซุมน้อยๆเกิดมามันก็จะบ่ใหญ่จ้ะ มาสวนแต่เช้าพี่น้อง เวลาก็บ่ฮู้สิถ่ายน้อยพี่น้อง รุ่นน้อยๆนี่เราก็จะย้อนออกเด้อจ้ะเด้อ น้อยพี่น้อง รุ่นน้อยๆนี่เราก็จะย้อนออกเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่ลามาสวนคือเก่าจ้า เก็บผักกาดพี่น้อง เก็บผักกาดไปกินกับป่นจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลูกไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วเด้อจ้ะเด้อ เวลาก็จะเก็บไปกินกับป่นกันมื้อนี้ น้อยพี่น้อง รุ่นน้อยๆนี่เราก็จะย้อนออกเด้อจ้ะเด้อ ส่ำนี้ละจ้า มาสวนแต่เช้าพี่น้อง แม่ลาก็บ่ฮู้สิถ่าย เราก็จะหย่อนเอาแต่ต้นใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ กินกับป่นพี่น้อง ป่นปูป่นปัน ซุมน้อยๆเกิดมามันก็จะบ่ใหญ่จ้ะ อ่า มาสวนแต่เช้าพี่น้อง